สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนางสาวพรรณรายปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรพหก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่ ราย เป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน สาม ราย เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสอง บาท ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศินีนาถบุญเนตร ผอ.สรพหก มอบหมายให้นายจตุพรแก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมยาเสพติดครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานเขตธนบุรี ทั้งนี้ได้รายงานผลการดำเนินการ กิจกรรมรณรงค์ และประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบด้วย ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบหมายให้นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมยส เพื่อนำเสนอข้อมูลการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ จำนวน สาม แห่งได้แก่ หนึ่ง บริษัท ซี ที อาร์ Property เขตบางพลัด สอง บริษัท Carpenter International เขตบางพลัด และ สาม บริษัทรักษาความปลอดภัย ไจแอนท์กรุ๊ป เขตบางกอกน้อย ซึ่งผ่านการรับรองทั้ง สาม แห่ง ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบหมายให้นางสาวนพวรรณจรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน สรุปสาระสำคัญได้แก่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐอยู่ในระดับ เอ ได้รับรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศด้านการเงินการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลประกาศเกียรติคุณด้านการเบิกจ่ายระดับดี และพิจารณาแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายกรมในทุกด้าน ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศินีนาถบุญเนตร ผอ.สรพหก จัดประชุมสำนักงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานรอบที่สอง ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมแจ้งข้อสั่งการของอธิบดีในการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ห้าที่ผ่านมา ในวันเดียวกัน ผอ.สรพ.หก ได้มอบหมายให้นางสาวนพวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวสุภาวดี เรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวพรรณราย ปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัทร้านสหกรณ์กรุงเทพสาขาลาดหญ้าเขตคลองสาน วัตถุประสงค์ เพื่อมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในการดับเพลิงเบื้องต้นเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ และเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ สรพ.หก เข้าร่วมการประชุมกลุ่มย่อย การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรเครือข่าย การบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงาน จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สรพ.หก สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ สรพ.หก สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน